สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมเปียกปูนใบเตยแบบบีบดอก สูตรเป๊ะไม่ต้องลองผิดลองถูกเลยนะคะ พร้อมวิธีการบีบง่ายๆสวยๆให้เป็นริ้วเป็นดอกดีแบบนี้เลยค่ะ วิธีการจัดเรียงใส่กล่องยังไงให้สวยงามน่าซื้อน่าทาน อัพราคาให้สูงขึ้นได้ค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่เรานำข้าวโพดหวานมาต้มให้พอสุกพอค่ะ ใส่ใบเตยเพิ่มความหอมลงไปด้วย แล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย จะได้มีความหอมหวานอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้มประมาณสัก 8-10 นาทีพอค่ะ ถ้าเกิดต้มนานเกินเดี๋ยวเม็ดข้าวโพดของเราจะเหี่ยวจะเหนียวจะไม่อร่อยนะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวกะทิไว้ทานคู่กับขนมเปียกปูนของเรานะคะ ตั้งหม้อยังไม่ต้องเปิดเตาค่ะ ใส่กะทิอบควันเทียนลงไปค่ะ วันนี้แพรวจะใช้เป็นกะทิอบควันเทียน เพิ่มความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครไม่ชอบกลิ่นอบควันเทียนให้ใส่เป็นกะทิธรรมดาได้เลยค่ะ ใครใช้กะทิคั้นสดให้ใช้ส่วนหัว ใครใช้กะทิกล่องใช้ได้เลยค่ะ ตามด้วยเกลือป่น แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ หรือแป้งข้าวโพดก็ได้ เพิ่มความข้น ใครไม่ชอบข้นไม่ต้องใส่แป้งก็ได้นะคะ คนให้เกลือให้แป้งละลายเข้ากับกะทิดีก่อน ค่อยเปิดเตานะคะ พอเราคนเกลือคนแป้งละลายเข้ากับกะทิดีแล้วให้เปิดเตาไฟอ่อนค่ะ ต้มต่อจนกะทิสุกดี จนแป้งสุกดี แต่ไม่ต้องเดือดไม่ต้องแตกมันนะคะ ต้มให้พอสุกพอค่ะ พอเราต้มจนกะทิของเราสุกได้ที่ดีแล้วก็ปิดเตายกลงพักไว้ก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราจะนำใบเตยหอมมาปั่นกับน้ำปูนใสก่อนนะคะ เตรียมโถปั่นใส่ใบเตย ที่ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นท่อนไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปูนใสค่ะ ปิดฝาให้สนิทแล้วก็ปั่นให้ละเอียดดีเลยนะคะ พอละเอียดดีแล้วก็นำไปกรองเอาแต่น้ำค่ะ เตรียมชามรองด้วยกระชอนตาถี่ แล้วก็ถุงกรองชาอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวแป้งกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งมัน เกลือป่น น้ำตาลทราย ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใครจะใส่น้ำตาลทรายอย่างเดียวก็ได้ น้ำตาลมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้ หรือจะใส่ผสมกันแบบนี้ก็ได้ รสชาติก็จะหวานละมุนกลมกล่อมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ นวดให้น้ำตาลมะพร้าวละลายดีสักหน่อยก่อนค่ะ พอน้ำตาลมะพร้าวเริ่มละลายตัวดีแล้ว ให้ทยอยใส่น้ำใบเตยที่เราปั่นกับน้ำปูนใสไว้เมื่อกี้ลงไปค่ะ แล้วก็นวดทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเลยนะคะ สีที่ได้จะขึ้นอยู่กับสีของใบเตยของแต่ละคนที่เลือกมาใช้ค่ะ ถ้าเกิดสีของใบเตยของใครสีอ่อนจนเกินไป ให้เพิ่มสีผสมอาหารไปตามชอบได้เลยนะคะ ใครชอบสีอ่อนๆสีธรรมชาติก็ไม่ต้องเติมสีผสมอาหารก็ได้ค่ะ พอเราคนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว ก็นำไปกรองใส่หม้อใส่กระทะที่จะใช้กวนได้เลยนะคะ เตรียมกระทะรองด้วยกระชอนตาถี่ แล้วก็นำแป้งที่เราผสมไว้ มากรองใส่ลงไปค่ะ เปิดเตาไฟอ่อน คนตลอดคนเรื่อยๆ กวนต่อจนแป้งสุกใสได้ที่ดีเลยนะคะ พอเรากวน มาประมาณ 10 นาทีได้แล้วนะคะ แป้งก็เริ่มสุกใสดีแล้วค่ะ เวลาเรากวน ถ้าเกิดแป้งสุกใสได้ที่พร้อมบีบแล้ว ยก ทัพพีขึ้น แป้งเป็นรูปตัว V แบบนี้ ไม่ไหลเป็นสายแสดงว่าใช้ได้นะคะ เตรียมถุงบีบค่ะ ใส่เหยือกแบบนี้ก็ได้ พับปาก แล้วก็ ตักแป้งของเราใส่ลงไปค่ะ พอใส่ถุงบีบแล้วก็ รวบ คลาย ถุงขึ้นค่ะ ใช้หนังยางมัดไว้ ให้แน่นให้อยู่ดีเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ พักไว้ค่ะ ถ้าเกิดใครทำเยอะต้องหา ลังโฟมหรือว่ากระติกใส่ไว้นะคะ เพื่อรักษาอุณหภูมิรักษาความร้อน แป้งจะได้นิ่มอยู่ตลอดเวลา เวลาเรานำไปบีบจะได้บีบง่าย เป็นดอกสวยค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือถุงผ้ารองบีบนะคะ กันร้อนค่ะ แล้วก็หัวบีบ วันนี้แพรใช้หัวบีบ 4D ค่ะ นำกรรไกรมาตัด ตรงหัวจุก แล้วก็สวมใส่ลงไป ในถุงผ้า ถุงบีบกันร้อนของเรานะคะ วิธีบีบ ก็ม้วนค่ะ ถ้าเกิดใครร้อนก็ใส่ถุงมือผ้ารองแบบนี้นะคะ สวยงามน่าซื้อน่าทานมากๆเลยนะคะ เวลาเราจะจัดใส่กล่องขายนะคะ ก็เตรียมใบตองรอง ก้นกล่องแบบนี้ค่ะ ใครจะใส่กล่องเล็กกล่องใหญ่มากน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยกะทิที่เราทำไว้ค่ะ วางใส่ลงไป ตามด้วยมะพร้าวขูดค่ะใครจะใช้เป็นมะพร้าวอ่อนแทนก็ได้ หรือมะพร้าวทึนทึกแบบไม่แก่มากขูดก็ได้ อร่อยคนละแบบนะคะ ตามด้วยข้าวโพดหวานต้มค่ะ แล้วก็ขนมเปียกปูนใบเตยที่เราบีบไว้นะคะ โรยด้วยงาขาวงาดำคั่ว ให้สุกหอมค่ะ ปิดฝาค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายแล้วนะคะ ใครจะใส่กล่องเล็กกว่านี้ก็ได้ วันนี้แพรวใช้กล่อง TL 104C นะคะ ก็จะได้พอดีสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ไม่แน่นแล้วก็ไม่ใหญ่เกินพอดีเป๊ะเลยนะคะ ใครอยากได้กล่องไซส์เล็กกว่านี้ก็ปรับลดได้ตามชอบเลยค่ะ พอเราจัดเรียงใส่กล่องเสร็จเรียบร้อยก็จะสวยงามน่าซื้อน่าทานแบบนี้เลยนะคะ กล่องแบบนี้สามารถขายได้ 30-35 บาทเลยทีเดียวค่ะ ยังไงก็มีกำไรค่ะ สูตรแป้งเหนียวนุ่มเนิบ หอมใบเตยสีสวยดีแบบนี้เลยค่ะ น้ำกะทิมันเค็ม ทานคู่กับมะพร้าวขูด ข้าวโพดหวานต้ม อร่อยคูณ 3 เลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ขนมเปียกปูนใบเตยแบบบีบดอก สูตรเป๊ะไม่ต้องลองผิดลองถูกค่ะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ